เอาเข้มดึงเข้มดึง เข้มดึง
อ่า
ดึงให้รุดดึงให้รุดเข้มดึงเออเออโอ้ อ้าวเดี๋ยว อ้าวคุณสวัสดีครับ คุณเข้มสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถ่ายคลิปอะไร เรามาถ่ายคลิปคุณเข้มกันใช่ไหม วันนี้เก็บอะไรครับเก็บมะนาว เอาเลย เออ <laughs> มาเก็บมะนาวฟรีครับ
ลูกใหญ่ๆลูก
ไหนอยู่ไหน
ยังไงหาลูกใหญ่
นั่นแหละคุณได้แล้วลูกนั่นน่ะหนุ่ย เออได้เลยดึงเลย เออใส่ถุง
เจอแล้ว
ไหน ไหนเข้มได้ยัง โอ้
ๆนี่ไงนี่ไงคุณเนี่ยลูกนี้ได้แล้วลูกลูกใหญ่เขา แล้วน้ำมันเล็ก นี่นี่เก็บลูกนี้เอา นี่นี่นี่ น้ำมันเล็กไปลูกระวัง
ได้เปล่าได้เปล่า ได้ไหม ได้ไหม <laughs> มันมีน้ำเดี๋ยวนะพี่คุณนะ โอ้ลมแรงมาเลยครับทีนี้
นี่ค่ะพี่เอาไปให้พี่
แรกครับแรกต้นไม้นี่ เออดึงเลย ไหนดึงเลยไหนไหนแหละที่ ไหนรู้เท่าไหนโอ้โหไหนลองเข้มได้ไหม โอ้โห
โอ้ลูกใหญ่มาก
เออ
ของแม่อะ ไปเอาอีกไปไหม เราจะได้
เจอไหมน้องเข้ม
Oh no!
เจอเปล่า เก็บอะไรอ่ะหนูเก็บอะไร ไม่ได้ลูกนั้นยังไม่ได้เนี่ย เออ
อะไรหล่นๆเนี่ย
มาเลย
โอ้ยลูกมันเริ่มเลยล้นนั่นน่ะ
เอาพี่ไปแดกไม่เก็บเหรอมะนาวอ่ะ
ไม่ทันคุ้นแล้วนะ แน่ได้กี่ลูกแล้ว แน่ไหนที่
พอแล้วไหมลูก
แน่ที่
พอแหละ
โอ้เดี๋ยวดิโอ้
อะไร เล็ก เล็กเกิน
นี่นี่เข้มแต่งตัวมาเก็บมะนาวใส่ชุดนี้เลยเหรอ เอาไปใส่เปล่าใส่ไปกุ้นใส่ไปกุ้น
ฮะ โอ๊ย โอ๊ย
เเอาเข็มที่ก่อนให้น้องให้น้อง ดูดูเข็มไปเอาลูกนู้นนู่น
<laughs> หอบไหมเกม
เป็นไหน
โอ้ย ว่ายดึงได้นั่นแหละที่
มาเลยเข็ม
ได้เท่าไรแล้ว ในคุณกลางทุ่งนี้
เอาสองลูกเลยเข็ม ดึงดึงดึง
เยอะแล้ว
โอ้โห เอาเข้มดึงเข้มดึง เข้มดึง
อ่า
ดึงให้รุดดึงให้รุดเข้มดึงเอ้ยเอ้ยโอ้
ไม่เป็นไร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 เอาไว้เก็บ
ไปดิ
เอาใส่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  เข้มโชว์ห้าอีกแล้ว ไอตัวโจ๊ก
พูดน่ะเบงโดนั่นน่ะ
เออไอตัวโจ๊ก ไอ้คนไหนแหละที่ อันนี้คืออะไร
ไม่ท้า
ฮะ
ไม่ท้า
หอยทากเนี่ยเหรอหอยหวาน
<laughs> งานคลิปมาเก็บมะนาวจบแค่นี้นะพี่คุณไปแล้วของเข้มสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่าอย่าลืมกดติดตามให้ช่องคุณเข้มด้วยนะ จะได้มีคลิปกันลงกันเรื่อยๆนะครับก็คุณมาครับนี่น้องเข้มเก็บอะไรมา เอาจากมะนาวกลายเป็นหินไปแล้ว ฮะ อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย